ตู้รับบริจาคเสื้อผ้าเก่าหน้าตาแบบนี้กระจายอยู่ทั่วทุกมุมเมืองเลย ใส่เสื้อผ้าซ้ำจนเบื่อแล้วเนี่ยเราจะมีวิธีการจัดการกับมันยังไง เดี๋ยวนี้นะคะ การจะช็อปเสื้อผ้าก็กลายเป็นเรื่องง่ายใช่ไหมล่ะคะ ไม่ว่าจะไปที่หน้าร้านหรือว่าจะสั่งซื้อออนไลน์ แล้วแถมยังมีส่วนลดลดราคากันบ่อยอีกต่างหาก แต่หลังจากที่ซื้อไปแล้วแล้วเราใส่เสื้อผ้าซ้ำจนเบื่อแล้วเนี่ยเราจะมีวิธีการจัดการกับมันยังไง วันนี้ KeepTheWorld จะพาไปดูวิธีการจัดการเสื้อผ้าเก่าของคนไต้หวันกันค่ะ ที่ไต้หวันนะคะ เสื้อผ้าสะอาดทุกประเภทเนี่ยสามารถนำไปทิ้งได้ที่รถขยะรีไซเคิลทุกวันจันทร์และวันศุกร์ ส่วนขยะอื่น ๆ ที่ทำจากผ้าแต่รีไซเคิลไม่ได้ก็อย่างเช่น ผ้าเช็ดตัว ผ้าปูที่นอน ชุดชั้นใน รองเท้า ถุงเท้า ผ้าม่าน ผ้าปูโต๊ะ ผ้ากันเปื้อน หรือเสื้อผ้าที่ไม่สะอาดนะคะ ต้องส่งทิ้งรวมกับขยะทั่วไป จะไม่สามารถนำมารีไซเคิลได้นะคะ ที่ไทเปนะคะ เขาก็จะมีตู้รับบริจาคเสื้อผ้าเก่าหน้าตาแบบนี้นะคะ กระจายอยู่ทั่วทุกมุมเมืองเลย โดยที่ใครที่มีเสื้อผ้าเก่าแล้วไม่อยากรอวันจันทร์หรือวันศุกร์นะคะ ที่รถขยะรีไซเคิลจะมาเนี่ย ก็สามารถแพ็คเอาเสื้อผ้านะคะ ที่ทำความสะอาดแล้วแล้วก็แพ็คเรียบร้อยแล้วหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ มาบริจาคได้ที่ตู้นี้ค่ะ โดยเสื้อผ้าที่จะนำมาบริจาคที่ตู้นี้นะคะหนึ่งเลยเนี่ยจะต้องทำความสะอาดแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็คือไม่มีการเปื้อน หรือว่าไม่มีกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์นั่นเองสองนะคะก็คือจะต้องแพ็คให้เรียบร้อยแบบนี้นะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้ฝุ่นละออง หรือว่ามีการเปื้อนน้ำเปื้อนอะไรที่ไม่พึงประสงค์นะคะ เข้าไปได้นะคะ ซึ่งวันนี้นะคะแพรก็ได้เตรียมเสื้อผ้าเก่าของตัวเองมาบริจาคด้วยเช่นกันค่ะ เดี๋ยวเรามาลองดูกันเลยค่ะ เสื้อผ้าเหล่านี้ที่เรานำมาหย่อนลงตู้นะคะ จะถูกนำไปคัดเลือกตามกระบวนการ เพื่อนำไปบริจาคต่อนำไปเป็นพลังงานเชื้อเพลิง หรือนำไปดาวไซเคิลเป็นผลิตภัณฑ์อื่นๆ เช่นพรมเช็ดเท้าหรือผ้าเช็ดโต๊ะนั่นเองค่ะ เห็นอย่างนี้แล้วคนไทยเราก็อดไม่ได้ที่จะอิจฉาคนไต้หวันเขากันอีกแล้วนะคะ แต่ถึงอย่างนั้นนะคะ แพรก็ยังเชื่อว่าเราเนี่ยก็ยังสามารถรักโลกในวิธีที่เราทำได้เองง่าย ๆ ที่บ้านเช่นกันนะคะ มาร่วมรักษาสิ่งแวดล้อมไปด้วยกันนะคะ KeepTheWorld เมื่อโลกไม่ได้หยุดพัก เราจึงต้องรักโลก